สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้าเบิ้ง <laughs> ยายศิริพรสั่งข้าวโพดเพื่อนพี่น้องจ้า ข้าวโพดในฝรั่งเศสเด้อจ้ะเด้อข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะเด้อ นี่ เพื่อนขายเป็นนั่นขายเป็นถุงถุงละห้ากิโลพี่น้องเลยแบ่งกันกับหมู่ แบ่งกับกับเพื่อนคนละครึ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า โลเอ่อ ห้ากิโลสิบหกยูโร ตกฝักละหนึ่งยูโรละพี่น้องคือนี่แปดยูโรนี่คือครึ่งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ได้แปดฝัก ได้แปดฝักพี่น้องที่ต้ม ของชอบยายศิริพร <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> น่ะได้จากฝักเบิ้ง <laughs> ของชอบของครอบครัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาได้เก้าฝักพี่น้อง ได้เก้าฝักจ้ะดูงามๆ <laughs> มาต้มกันพี่น้องเอ้ย เด้อเบิ้งในมัน ข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า บ่ ในขาวๆ ในขาวๆจ้าพี่น้องเอ้ยอุ้ยได้กินของแซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ยมาต้มกันจ้า เยี่ยมใส่หม้อเลยพี่น้องยายศิริพรต้มน้ำใส่เกลือนิดหน่อยแล้วจ้าอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มจ้า ใส่ไปพี่น้องแนวแซ่บ เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนโว้เกือบเต็มหม้อ <laughs> เกือบเต็มหม้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเอาเอา เอาเปลือกแห้งมันปิดมันจะได้หอมดีๆพี่น้องจ้าโอ้ มาเด้อมาเด้อใครอยากกินข้าวโพดต้มเด้อจ้ะเด้อ ปั่นอยู่เมืองไทยเอาโลด <laughs> อ่ะ รอสุกเด้อพี่น้อง ปิดฝารอสุกจ้าเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันตอนสุกนะ พี่น้องโอ้สุกแล้วเด้อจ้ะเด้อพี่เบิ่งรูปเพียแกะซิมแล้วพี่น้องโอ้อ่อนดีขนาด <laughs> พดโผอ่ะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้าเนี่ยต้นของคนเหนียวในฝรั่งเศสจ้า